สวัสดีผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Game On Channel วันนี้อยู่กับผม Zabbid และทีมงานอีก2คน Tan.n และ K-San นั่นเอง
สวัสดีครับ Tan.n ครับผม
สวัสดีครับ K-San ครับ
วันนี้พวกเราทั้ง3คนนะครับจะมาพูดเกี่ยวกับซีรีส์ Arcane ที่เพิ่งออกอากาศครบทั้ง9ตอนไปเมื่อบ่ายวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งซีรีส์ Arcane นะครับเป็นซีรีส์ที่อิงเนื้อหาการสร้างมาจากเกม League of Legends ของค่าย Riot Games แล้วก็ออกอากาศอยู่บน Netflix นะครับผมก่อนจะเข้าเรื่องกันเนี่ยคุยกันก่อนเลยเนาะว่าพวกเรา3คนเนี่ยก็เคยเล่นเกม LL กันมาบ้างนะครับเรียกว่ามีความเข้าใจคร่าวๆแล้วกันครับก่อนจะไปเข้าเรื่องเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าคลิปนี้อาจจะมีการ spoil เนื้อหาสำคัญบางส่วนโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าซีรีส์ Arcane เนี่ยมีทั้งหมด 9 ตอนนะครับซึ่งทั้ง 9 ตอนเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในเมือง piltover และ zaun เนื้อหาโดยรวมของซีรีส์เนี่ยจะเล่าถึงต้นกำเนิดเทคโนโลยี Hextech นะครับมันจะเป็นเทคโนโลยีที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์แล้วก็เวทมนต์เข้าด้วยกันเนาะซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีทั้งความขัดแย้งความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองชั้นบนอย่าง piltover แล้วก็เมืองใต้ดินอย่าง zaun นะครับแล้วก็จะมีความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆที่ดำเนินออกมาให้เราได้เห็นตลอดทั้งเรื่องเลยก็เนื้อเรื่องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับตลอดการดูซีรีส์เนี่ยผมรู้สึกสนุกและชอบมากเลยนะในเนื้อหาของ Arcane อ่ะมันจะมีเกี่ยวกับประเด็นทางสังคมประเด็นทางชนชั้นต่างๆพอมันมีอะไรพวกนี้มันก็จะแบบมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องพอมีการเมืองมันก็มีความขัดแย้งมีความไม่ลงรอยกันมีเรื่องผลประโยชน์เราก็จะได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนทั้งใน piltover กับ zaun ที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนอีกด้านหนึ่งของ piltover การเล่าเรื่องของซีรีส์ Arcane ในช่วงต้นเนาะมันจะอารมณ์แบบค่อยเป็นค่อยไปทำให้ทั้งคนที่เป็นแฟนเกมแล้วก็ไม่ใช่แฟนเกมของ LL เนี่ยได้เข้าใจไปด้วยกันซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะมันไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปในช่วง act แรกเนี่ย3ตอนแรกเนี่ยเป็นการปูพื้นฐานให้เราเข้าใจก่อนว่ามันมีตัวละครอะไรบ้างที่กำลังจะมาดำเนินเนื้อเรื่องให้พวกเราได้ดูกันเนาะ
คือจริงๆผมว่ามันควรจะเกริ่นต้นเรื่องมาสักหน่อยนะ3 นาที5 นาทีนะครับว่าแบบเอ้ย zaun คืออะไรตั้งอยู่ตรงไหน piltover คืออะไรตั้งอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยอันนี้คือเล่นมาเล่าในเนื้อเรื่องหลักหมดเลยทำให้บางคนที่แบบจับจุดไม่ถูกอ่ะเขาจะ blank ไปเลยอ่ะใช่ไหมสำหรับ act แรกอ่ะ
ใช่ใช่ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีประเด็นเยอะมากเลยเนาะตลอดทั้ง9ตอนเนี่ยผมชอบการนำเสนอของ Arcane นะมันดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยอะอย่างประเด็นที่ผมชอบเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน real ดีอะมันทำให้เห็นอีกด้านหนึ่งของเด็กหนึ่งคนเนาะก็คือตอนที่ Powder อะหรือว่า Jinx เนี่ยตอนที่ยังเป็นเด็กเขาโดนทิ้งเอาไว้ให้อยู่คนเดียวตอนที่ vi กำลังจะไปช่วยแวนเดอร์ที่เป็นพ่อบุญธรรมอะนะมันทำให้เราเห็นว่า Powder เนี่ยมีอาการทางจิตเนาะเป็นประเด็นละเอียดอ่อนที่แบบเขาใส่เข้ามาแล้วก็ผูกกับตัวละครตัวนี้ได้ดีอ่ะมันทำให้เห็นว่าการกระทำของ Powder หรือต่อมาที่เป็น Jinx เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันมีที่มาที่ไปเพราะอะไรมันทำให้เรารู้สึกว่ามันดูจับต้องได้มันดู real มันดูจริงมันดูเหมือนกับเป็นคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขามีตัวตนจริงๆอะ
ผมก็นึกขึ้นได้หลังจากที่ Zabbid พูดเรื่องประเด็นอาการทางจิตไปนะครับ ซึ่งมันสามารถพบเห็นได้จริงๆเนาะในยุคปัจจุบันที่แบบคนเราเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะขึ้น
อืม ใช่
เนื่องจากโลกมันกลมกับสังคมมันบีบใช่ไหมครับ
โอ้ยแย่เลย
<laughs> กับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจและเห็นได้ชัดเจนคือเรื่องประเด็นการเหยียดชนชาติหรือว่า racist นะครับ จากในเนื้อเรื่อง Arcane เนี่ยจะเห็นว่ามันมีการแบ่งแยกชนชั้นกันโดยชัดเจนนะครับ ระหว่างเมืองข้างบนกับเมืองข้างล่างนะครับเมืองข้างบนก็คือ piltover และเมืองข้างล่างก็คือ zaun นะครับ มันแสดงให้เห็นถึงสังคมของประเทศที่กำลังพัฒนาในประเทศบางประเทศเนี่ยมันมีการเหยียดหยามอย่างนี้กันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ คุณเป็นคนข้างล่าง คุณไม่มีสิทธิ์ขึ้นมาข้างบนอะไรประมาณนี้
แต่ยังมีอีกประเด็นนะครับที่ผมชอบอยู่ของในเรื่องเนี้ยครับก็จริงๆเป็นเรื่องของการเติบโตของคนเราอะครับจากที่เราเห็นนะว่าตัวของเจดอะตอนแรกเป็นคนยังไงแฮมเบอร์เกอร์เป็นยังไงอะไรเงี้ยจริงเป็นยังไงแล้วมันมีการเติบโตของตัวละครขึ้นมาครับ
เออพอพูดเรื่องประเด็นตัวละครแล้วเนี่ยสิ่งที่ Arcane ทำได้ดีเนี่ยผมมองว่ามันก็คือการที่มุมมองของตัวละครค่อยๆเปลี่ยนไปในแต่ละ act มันมีเหตุผลของการกระทำอ่ะมันมีเหตุผลว่าทำไมแนวคิดเขาถึงเปลี่ยนไปแบบนั้นผลลัพธ์สุดท้ายทำไมเขาถึงกระทำการแบบนั้นออกมา Arcane ดำเนินการพัฒนาความคิดตัวละครในส่วนนี้ได้ค่อนข้างดีเลย
ใช่ คือต้องบอกว่าอะไรนะ การตัดสินใจทุกครั้งของตัวละครแต่ละตัวครับ มันมีเหตุผลมารองรับหมดเลยเนาะใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
ถ้าเกิดมองเข้าไปลึกๆอ่ะมันมีภูมิหลังมันมีเหตุการณ์อะไรก็ตามมารองรับการตัดสินใจนั้นทำให้รู้สึกว่าเอ้ยตัวละครมันไม่โง่อ่ะใช่ไหมใช่ไหมใช้คำนี้ได้ไหมเออเพราะว่า
อืมใช่ ทำให้เราดูแล้วมันไม่ขัดใจอ่ะอ่า
เออใช่ใช่ใช่คือแบบว่าใช่ใช่ใช่
อย่างเช่นอ่ะ โอเคการกระทำบางอย่างของจิงเนี่ยมันแบบคนที่มองภายนอกอ่ะมันจะแบบอะไรอ่ะทำไมถึงทำอย่างนั้นทั้งที่ทำอย่างนี้เรื่องก็จบแล้วแต่ว่าเราก็เข้าใจเนาะเพราะว่าจิงอ่ะมีอาการทางจิตไงไม่มั่นคงทางอารมณ์อะเนาะคนอื่นๆในเรื่องด้วยก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นวายเองเป็น
อืม
jayce เป็น caitlyn เป็น viktor ทุกคนมีเหตุผลที่ตัดสินใจอย่างนั้นมันรู้สึกว่าแบบเรียกว่าไงอะรู้สึกว่าแบบ real อะพูดไม่ถูกเหมือนกัน
เออมันเรียวใช่ใช่
มันดูเออมันดู real อะ
ถึงโลกมันจะถูกเซตอยู่ในโลก fantasy ใช่ไหมครับแต่มันแบบมันยังเรารู้สึกแบบเฮ้ยการตัดสินใจของคนอ่ะมัน
เออ
real อ่ะแล้วก็เมื่อกี้ที่ Zabbid พูดถึง คนมองจริงไม่เข้าใจในตัวจริงอ่ะ มันก็จริงๆนะครับที่ว่าคนที่ไม่เป็นโรคซึมเศร้าก็จะไม่เข้าใจคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหลายคนก็จะมองว่าแบบเอ้ยแค่นี้เองทำไมต้องจิตตกขนาดนั้นด้วยถ้าเป็นเขาเขารับมือได้อะไรเงี้ยครับแต่จริงๆคือต้องบอกว่า
เออใช่
คนเราอ่ะมันรับมือกับสถานการณ์ได้ไม่เหมือนกันซึ่งเรื่อง Arcane เนี่ยแสดงออกมาได้ดีมากๆนะครับ
เนื้อเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วแบบมันจะมีเยอะมากเลยเนาะซึ่ง พอเอาเนื้อเรื่องทั้งหมดมารวมกับเสียงพากย์แล้วก็มารวมกับงานภาพงาน animation ที่ Arcane ได้นำเสนอออกมาเนี่ยมันทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ดูเป็นการ์ตูน animation ที่ดูเป็นผู้ใหญ่อะมันดูจับต้องได้มันดู real มากกว่าการ์ตูนทั่วๆไปเนาะคือมันก็เป็น animation ที่แบบมันเป็นการ์ตูนแหละมันมีความเป็นการ์ตูนของมันเรียกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดอะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน animation อะด้วยงานภาพที่สื่อออกมาด้วยอารมณ์ที่สื่อออกมา มันดีมากดีจนเรารู้สึกว่าพวกเขามีตัวตนอยู่จริงๆในโลกเราจริงๆอะ อย่างพวกงานภาพต่างๆเนี่ยสวยนะผมว่ามันดูหม่นเนาะมันดูหม่นด้วยธีมเรื่องที่แบบอย่างที่บอกไปเนื้อเรื่องมันมีประเด็นละเอียดอ่อนค่อนข้างเยอะแม้ว่ามันจะดูหม่นแต่มันก็ดูสนุกมันดูเข้าถึงอารมณ์เราอะ
แต่จริงๆพวกงานภาพเนี่ยผมชอบพวกฉากแอคชั่นของแต่ละอันนะเหมือนแบบฉากแอคชั่นแต่ละฉากกับดีไซน์ออกมาแบบต่างกันนะแล้วแต่ตัวละครนะ
พวกฉากแอคชั่นเนี่ยก็ทำดีนะ อย่างเช่นเวลา vi ต่อยเนี่ย จริงๆมันจะแบบมีเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์ที่ปลายหมัดหรือว่าปลายศอกอะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรตรงเนี้ยมันเสริมเติมเข้ามาแล้วมันดูสนุกนะ
อืม
ดูเข้าถึงอารมณ์ดีอะ
ดูไม่ขาดอะไรไป
เออ
แต่นอกจากเรื่องภาพอ่ะมันยังมีเรื่องเพลงนะด้วยความเป็น Riot Music อะนะที่เรารู้กันนะ <laughs> ตอนเพลงของฉากเอ็กโคฉากที่เอ็กโคสู้กับจิงอ่ะตอนนั้นอันฉากนั้นผมชอบที่สุดเลยนะทั้งงาน art ทั้งเพลง
เพลงที่ผมชอบมากที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเขาใส่เข้ามาตรงบริเวณในเรื่องตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบโห impact มากเลยอะคือตอนที่จิงส์อะจุด flare สีฟ้าแล้วก็เพลงขึ้นเนาะ
ขนลุกมาก
ขนลุกมากเพลงนั้นเพลงนั้นชอบมากรู้สึกว่าแบบเขาใส่เข้ามาแล้วแบบมันอินอะมันแบบอารมณ์มันกระแทกเข้ามาพอดีเลยอะในเรื่องของเพลงประกอบ
ขนลุกมาก ด้วย background จาก act หนึ่งที่อุตส่าห์ปูมา
เออใช่มันแบบ
มันพรั่งพรูเข้ามาหมดเลยนะฉากนั้นน่ะ
ฉากนั้นดีมากชอบมากแล้วก็อีกเพลงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เนาะเพลงตรง title เพลง Enemy ของ Imagine Dragon เนาะผมมีความรู้สึกว่าผมชอบเวอร์ชันนี้มากกว่าเวอร์ชันที่อยู่บน YouTube อีกอะ มันเป็นเวอร์ชันที่แบบ มัน Impact แล้วมันดูเข้ากับเนื้อเรื่องดีอะผมแทบจะไม่กดข้ามเลยนะ9ตอนเนี่ยรู้สึกจะกดข้ามไปแค่ครั้งเดียวมั้งมันเป็นเพลงที่เหมือนกับบิวอารมณ์ของเราก่อนเข้าสู่เนื้อหาของแต่ละตอนนะ รู้สึกว่าแบบดีมากเลย แล้วก็ยังมีเพลงแบบอีกเยอะมากเลยเนาะในซีรีส์นะต้องไปลองฟังกันดูเรียกได้ว่าแทบจะมีตอนละเพลงเลยเกือบจะตอนละเพลงนะ
ไม่ซ้ำด้วยนะเพลง
ใช่โดยรวมถือว่าซีรีส์ animation เรื่อง Arcane เนี่ยผมชอบมากเลยนะซึ่งผมไม่ใช่คนที่รู้เนื้อเรื่องของ League of Legends อยู่แล้วเนาะพอได้มาดูอะไรแบบนี้แล้วงานภาพงานเสียงมันแบบสุดมากเลยอะแบบโคตรชอบเลยโคตรรักเลยอะเรื่องเนี้ยผมประทับใจมาก
ส่วนสำหรับผมที่ค่อนข้างเล่น LL แล้วก็ติดตามเนื้อเรื่องของ LL มา ในระดับหนึ่งอะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางอย่างเนี่ยที่มันเล่าในซีรีส์ Arcane เนี่ยมันก็ ไม่เคยถูกกล่าวถึงใน lore หลักของ LL มาก่อนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รู้รายละเอียดเรื่องราวความเป็นไปของจักรวาล League of Legends ได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ส่วนของเรื่องภาพกับเพลงเนี่ยก็อย่างที่Zabbidได้พูดไปเลยสุดจัดนะครับแล้วก็ชอบมาก
อืม โคตรดีงานภาพ
โคตรดีใช่ครับชอบมากจริงๆ
ส่วนที่ทำให้ผมสนุกมากที่สุดสำหรับมันนะน่าจะเป็นแบบหลายๆสิ่งในตัว Arcane นะครับมันทำให้ไปผูกกับเนื้อเรื่องในเกมมีกิมมิคมีแบบของในเกมอะไรอย่างนี้ไปโผล่ข้างในตัว Arcane ไงครับทำให้อินกับมันไปมากกว่าเดิมผมเลยอินไปกับมันเพราะผมเล่นเล่นเยอะอยู่แล้วเล่นเกมเยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนทั่วไปอะผมว่ามันก็โอเคนะ
อืม ก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูซีรีส์ Arcane จบแล้วนะครับ มีความคิดเห็นยังไงมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แต่ว่าถ้าจะ spoil ก็ คลิปเราก็ spoil อยู่แล้วป่ะนะ
<laughs>
<laughs>
ก็อ่ะอย่างน้อยก็มีแฮชแท็ก spoil ไว้สักนิดนึงก็ยังดีแล้วก็ให้มันขึ้นว่าแบบกดดูเพิ่มเติมอะครับจุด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 ลงไปสัก3บรรทัดก็ยังดีเนาะ
ส่วนเพื่อนๆที่ใครยังไม่ได้ดูนะครับแนะนำให้ไปดูเลยนะครับของโคตรดี
ดี <laughs> ดีจริงๆนะ
<laughs>
ดีจริงๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ